การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษาให้กับโรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จำนวน สาม โรงเรียน ประกอบด้วย โรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อย และโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวปวีณาใจกระเสน ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ พัฒนาประชาอุปถัมภ์ ซึ่งโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์นี้นะคะ ดำเนินการเป็นโรงเรียนวัตถุประสงค์พิเศษทางด้านกีฬานับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ วัตถุประสงค์ของเราก็เพื่อสร้างเสริมนักกีฬาที่มีคุณภาพ สู่ประเทศไทยนะคะ อันดับแรกของเรา เอกลักษณ์ของโรงเรียนกีฬาแห่งนี้คือกีฬาฟุตซอล ซึ่งเราได้ผลงานถึงระดับประเทศ รวมถึงผู้เรียนที่จบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้ยังสามารถเข้าเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาโดยใช้โควต้ากีฬา รวมถึงได้ทุนการศึกษาหรือแม้แต่เงินเดือนขณะที่เรียนในระดับอุดมศึกษา อีกทั้งยังสามารถเข้าเล่นเป็นผู้เล่นอาชีพในสโมสรต่างๆได้ด้วย ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะมีวัตถุประสงค์พิเศษเฉพาะทางด้านกีฬา แต่ในเรื่องของวิชาการ เรื่องของคุณลักษณะโรงเรียนเราก็ไม่ทิ้งนะคะ นักเรียนของเราสามารถไปทำผลงานระดับประเทศทางด้านวิชาการได้ด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาษาจีน ซึ่งโรงเรียนสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนได้เรียนภาษาจีนกับวิทยากรเจ้าของภาษา เราได้รับรางวัลระดับประเทศในเรื่องของสุนทรพจน์ภาษาจีน โครงงานภาษาจีน และในเรื่องของเทคโนโลยี โรงเรียนเรายังมีผลงานระดับประเทศในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเพื่อบังคับหุ่นยนต์บังคับนะคะ แต่ว่านอกจากเรื่องของกีฬาเรื่องของวิชาการแล้วนะคะ โรงเรียนเรายังเน้นในเรื่องของการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เนื่องจากนักเรียนโรงเรียนนี้ใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอยู่ในโรงเรียน ดังนั้นความสนใจของนักเรียนถูกเติมเต็มด้วยกิจกรรมชุมนุม เรามีชุมนุมที่น่าสนใจให้กับนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมนาฏศิลป์ นางรำของโรงเรียนเรา ถึงแม้จะเป็นนักกีฬา แต่นางรำเราสามารถไปรำงานระดับจังหวัด งานไหว้พระธาตุช่อแฮ งานบวงสรวงถ้ำผานางคอยนะคะ มีกิจกรรมดนตรีไทย ดนตรีสากล และวงโยธวาทิต ถือเป็นความรู้ติดตัวให้กับนักเรียนนักกีฬาของโรงเรียน เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรายังมีชุมนุมเรื่องของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ที่สามารถสร้างรายได้จากการเก็บขยะ แล้วมาจำหน่ายในโครงการธนาคารขยะของโรงเรียน ทุกสิ่งทุกอย่างที่โรงเรียนดำเนินการนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และสำนักงบประมาณในปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา เราสามารถจัดจ้างโค้ช มืออาชีพ มาดูแลส่งเสริมนักเรียนที่เข้าสู่การแข่งขันในระดับต่างๆ เราประสบความสำเร็จได้ถ้วยกอพระราชทานของอาระดับประเทศเลยนะคะ แล้วก็เราจ้างครูหอพักดูแลนักกีฬาในหอพักทั้งหญิงและชาย อีกทั้งนะคะในเรื่องของอาหารและโภชนาการ เรามีนักโภชนาการดูแลเรื่องของอาหารสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับนักกีฬา และสามารถปฐมพยาบาลนักเรียนได้หากมีการเจ็บป่วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อการยอมรับ ของชุมชนและผู้ปกครองให้กับโรงเรียนกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พัฒนาประชาอุปถัมภ์แห่งนี้ต่อไปขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อยครับผมนายวินัยทองสุขครับรองผู้อำนวยการสถานศึกษารักษาราชการแทนผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อย สำหรับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่บ้านไผ่ย้อยครับดำเนินการจัดการเรียนการสอนในระดับ ปฐมวัยชั้นอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามและการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คน แยกเป็น ระดับปฐมวัยอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามจำนวน ยี่สิบห้า คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อย คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น หกสิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน ในการจัดการเรียนการสอนโรงเรียนของเราเน้นเอาเทคโนโลยีทางการศึกษา สื่อและนวัตกรรมใหม่ๆ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ปัจจุบันมีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์หนึ่งห้อง ห้องเรียนคณิตศาสตร์หนึ่งห้อง ห้องเรียน ไอ ซี ที จำนวน ห้า ห้อง เน้นการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งผลงานซึ่งผลการดำเนินการดังกล่าว
ลืม สวัสดีค่ะ ดรอรพินสุภาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยา มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปด คน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ซึ่งในระดับชั้นประถมศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนโดยนำหลักสูตร การจัดการเรียนรู้ของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาใช้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม และในส่วนของระดับชั้นอื่นๆ ใช้การจัดการเรียนรู้หลักสูตรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยบูรณาการการจัดการเรียนรู้ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการคิดและทักษะชีวิตไปในตัว มีนักเรียนที่ มีจุดเด่นในด้านของ เกี่ยวกับหุ่นยนต์นะคะที่เป็น สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน ได้รับรางวัลระดับประเทศในการแข่งขันทักษะวิชาการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ชนะเลิศอันดับหนึ่งของระดับประเทศ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเป็นอย่างดี จึงได้นำ การจัดการเรียนรู้หุ่นยนต์นี่แหละค่ะ มาบูรณาการให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น โดย ให้คุณครูผู้สอน บูรณาการเข้าไปในกิจกรรมการเรียนการสอนและฝึกให้นักเรียนโดยใช้ทักษะการคิดมาเป็นตัวนำให้นักเรียนกล้าแสดงออกเปลี่ยนห้องเรียนเป็นห้องเรียนที่ เป็น ปรับเปลี่ยนห้องเรียนเชิงบวก ให้นักเรียนกล้าคิดกล้าแสดงออกกล้าตอบคำถาม ครูผู้สอนใช้แนวคิดของ Thinking School มาใช้ปรับเปลี่ยนในภาคเรียนนี้ค่ะ สำหรับดิฉันในฐานะผู้อำนวยการสถานศึกษาก็จะพัฒนาด้านการเรียนการสอน โดยเน้นให้ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็นอ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยจะปูพื้นฐานให้นักเรียนสามารถประกอบอาชีพได้ โดยนำนโยบายจากทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มาประยุกต์ใช้พัฒนาทักษะการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เด่นชัยวิทยาต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ